รายการแฟนพันธุ์แท้ 2025 กับหัวข้อแบมแบมสุพิศราวันทานเวศ ผู้เข้าแข่งขันของเราคุณชาญมาศทองปาน และผู้ชมคนอื่นๆก็สามารถร่วมตอบคำถามไปกับเราได้ เรามากันที่เรื่องอะไรคำถามแรกกันเลยดีกว่าครับ นี่คือ costume ของสุพิศราตอนที่เล่นละครเวทีเรื่องอะไร
อีลาล่าคือฉาก
พี่ว่ามาริกาเพราะว่า feel อินเดียอินเดีย
อีลาล่าอีลาล่า
อีลาล่าใช่ไหมคะ
และคำตอบที่ถูกต้องคือ อิลลาลาชา
เป๊ะค่ะเป๊ะ
รูปเนี้ยถ้าเอาเป็นรูปเต็มมีกูด้วย ก็เลยขอบออก ไปข้อสองกันเลย นกไม่ใช่นก คนไหน คนไหนคือ คนหนึ่งว่าไงซ้ายหรือขวา และคำตอบที่ถูกต้องคือ ซ้าย
ออฟเซ็ตกับลูกนม
งั้นเรามาข้อที่สามกันดีกว่า
โอ้ย
ข้อต่อ กูว่าอันนี้กูไม่รู้
มีใครรู้ไหมคะเดาได้ไหมคะ
เป็น feel แบบ Lion King แบบม้าลายเลยนะ
อันนี้ unseen มาก แต่ว่า มีสองคนแน่ๆที่น่าจะรู้ ไม่มีใครเดาได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อยากมีซีนอยากมีซีน ฟังเสียงเลย เปิดรูปนี้ค้างไว้นะคะ ตัวละครตัวนี้นะคะ มีชื่อตัวละครว่า Human Sculpture งงเลย รูปปั้นมนุษย์ ใช่ค่ะแบมเล่นเป็นรูปปั้นค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อ2 ปีที่แล้ว สองคนที่บอกว่ารู้ก็คือคนหนึ่งคือพี่กวินค่ะ พี่กวินที่เรารู้จักกันนะคะ แล้วก็พี่แนนพี่แนนเป็นพี่ในคณะเล่นรัชดาลัยปัจจุบันนะคะ เป็น3คนที่ไปทำงานนี้ด้วยกัน แล้วก็ performer เก่งๆอีกมากมาย สิ่งที่เราไปทำในงานนี้ก็คือ ถัดไปรูปต่อไปเลย นี่ค่ะ แบมใส่รองเท้าส้นสูงคู่นี้ สูงประมาณน่าจะเกือบ3 นิ้วในของจริงนะคะ แล้วมันฟิต ให้ใส่รองเท้าไปปุ๊บทีมต่างชาติมาจริงๆใส่แล้วฟิตมากแบมต้องใส่แล้วก็ขึ้นไปยืนบนแท่น แท่นคือครึ่งหนึ่งของอันนี้นะคะ ไม่ได้ใหญ่เท่าเก้าอี้เนาะ ขึ้นไปยืนปุ๊บ pose อีเฟรมรูปก็คือใหญ่และหนักมาก แล้วก็แขนรัดนู่นนี่นั่น อันนี้คือเป็นบรรยากาศงานแต่งค่ะ เป็นผู้หญิงไทยแต่งกับเศรษฐีดูไบนะคะ ที่เซ็นทรัลแกรนด์แล้วก็มีไฮโซมากหน้าหลายตามมา มีแบบตระกูลใหญ่ชื่อดัง เจ้าของห้างชื่อดังนะคะ มาเยอะมาก มาถ่ายรูป สิ่งที่ได้รับบีฟก็คือ ห้าม react เราเป็นรูปปั้น เราขยับได้แค่ประมาณ3 posture อ่ะก็เลือกไป3 posture ยืนไป ยืนบนแท่นไป เข้าห้องน้ำไม่ได้นะคะ เข้าห้องน้ำห้ามเข้านะคะ เพราะเราเป็นรูปปั้นที่อยู่บนแท่นนี้ตลอด ทุกคน happy มากอุ๊ย รูปปั้นขยับได้เหมือนใน at the museum แต่เราก็ยืนไป ให้ทายค่ะว่ายืนเป็นระยะเวลาเท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมง เอามารวมกันเลยค่ะ ยืนชั่วโมงครึ่ง ยืนตรงนี้ชั่วโมงครึ่ง โดยการเปลี่ยนท่าแค่นั้นค่ะ แบงค์พี่แนนพี่กวินทำคนละ station คล้ายๆกันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่เล่น สิ่งที่ได้รับจากการเล่นเป็นบทนี้ก็คือ เท้าแบบนะคะที่ใส่รองเท้าไม่พอดีก็คือเหมือนเอ็นปลายประสาทมันชาประมาณ3 อาทิตย์ แขนอันนี้ไม่ใช่ฟิลเตอร์นะคะ มันคือม่วงค่ะ เพราะว่าอีแขนเสื้อที่รัดข้างหนึ่งมันรัดแน่นมาก แล้วก็รองเท้าคู่นี้คือโยนทิ้งไปตาแดงเพราะว่ามัน makeup มาไหลเข้าตาค่ะ makeup ไม่ได้ protect อะไรเลย ก็ยืนไปนะคะชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ถามว่าในฐานะนักแสดงเนี่ยที่เป็นนักแสดงมาทุก character เคยเป็นนี่ด้วย เปิดตัวหนัง Netflix เล่นเป็นซอมบี้ที่สยามเซ็นเตอร์นะคะ ประเภทเดียวกันเลยค่ะ ไม่มีใคร protect เราแต่เราเป็นนักแสดงไงเขาบอกว่าหนูแค่ยืนเฉยๆแค่ได้บางรอบกูเล่นเต็มเลยกูเป็นแบบ ตลอดเวลานะคะ นี่เป็นผู้ร่วมชะตากรรมซอมบี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างมินิเมาส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยเล่นหลายบทบาทมากที่คิดว่าจะได้มีคนรู้จักและ mass มากขึ้นนะคะ แต่บทบาทเหล่านั้นทำให้ กูรู้สึกว่า ศิลปะสำหรับหลาย ๆ คนเนี่ยบางทีมันเหมือน decoration กูเป็นเหมือนทำไมมึงรวยขนาดนั้นทำไมมึงไม่ทำ robot แล้วก็ทำเซ็นเซอร์ไปดิแล้วก็ให้หุ่นขยับก็ได้ทำไมต้องใช้คนที่เขา require ว่าขอเป็น performer ขอคนที่มี skill การใช้ร่างกายนะคะ ไม่ใช่ใครก็ได้ไปทำอะไรอย่างนี้ เออ ต่างจากที่กูเล่นเป็นลิงในละครเด็ก เป็นแบบอุบาทอุบาทเลยกูแต่งตัวแล้วก็ไม่รู้แต่ว่าเด็ก happy เสร็จแล้วทุกวันนี้คนยังจำกูว่าเป็นไดโนเสาร์เป็นลิงได้อยู่เลยมึง มันต่างกันกูรู้สึกว่าเออ อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า กูรับบทบาทนักแสดง ก็เลยรับเยอะมาก แต่ก็แน่นอนแหละฝั่งนี้มันได้ตังค์เยอะ ชั่วโมงครึ่งก็ได้แบบจะหมื่นแล้วอ่ะ
ซึ่งอันเนี้ยกูรู้สึกมันน่าสนใจเพราะว่า คำว่าเรารักการเป็นนักแสดง แต่ว่านักแสดงที่มีความหมายว่านักแสดงที่เราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำเราได้ทำละครลงเล็กเล่นเป็นตัวละครได้เล่าเรื่องของเรากับนักแสดงที่ เป็นแล้วเหมือนมันจะได้เงินหรือเป็นอาชีพได้มันคือคนละอย่างกันซึ่งสำหรับบางคนอาจจะเป็นอย่างเดียวกันแต่ว่าสำหรับเราที่เราไม่ได้เป็นแบบว่าดาราหรืออะไรมันเหมือนเป็นสองเส้นทางอย่างเงี้ยแล้วมันคือแบบอันนึงเราทำเพื่อเสิร์ฟ
อืม อืม
แบบว่า art เหรอทำเพื่อเสิร์ฟแฟชั่นอีกอันหนึ่งเราทำเพื่อเสิร์ฟแบบทุนนิยมอะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมึงว่ากูว่าอันเนี้ยกูจดไปได้เลย
อืม
ว่าประเด็นเนี้ยหยิบเอาไปขยายทำได้ซีนสองซีนเลย
คือ อีกอย่างหนึ่งคือกูคิดว่าประเด็นที่พูดเรื่องเหมือนแบบเล่นละครหลายตัวแล้วก็พูดเรื่องเหมือนแบบความเป็น actor อะไรเงี้ยอันเนี้ยน่าสนใจแล้วเราเก็บไว้ได้แต่กูคิดว่าฟอร์มอะที่เป็นเหมือนเกมโชว์มันอาจจะแบบว่าแล้วมันแบบมันเหมือนมัน cliché ไปนิดนึงไหมมึงคือมันอาจจะซ้ำซ้อนแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เราเล่นแต่รู้ดีสมัยก็ใช้เกมโชว์แบบกอบแกบแบมโชว์ก็เพิ่งใช้เกมโชว์ไปอะไรเงี้ยกูเลยว่าแบบพอเป็นแบบฟอร์มแบบแฟนพันธุ์แท้อะไรเงี้ยมันอาจจะแบบว่าดูแบบซ้ำๆนิดนึงอะไรเงี้ยเราดูว่าเรามี
ใช่ มีก็แก๊ปแบบโชว์ อืม เพราะว่าโชว์มันเยอะ
option แบบว่าใช้ฟอร์มอะไรบ้างที่จะเล่าเรื่องนี้ใช่ไหม
ถ้ารูปแล้วไม่ต้องคลิปแล้ว
มีอยู่แล้ว
คนเราหลายคนอาจจะเคยดูแล้วหลายรอบนะแต่ว่าในนี้อาจจะมีคนไม่เคยดูเราก็จะเปิดให้ดูตรงนี้เลยนะคะ
นี่ไม่โอ
เห็นสาวๆกับมิกาเซ่อะ
ผมไปเรื่องเต้นนะครับ เรื่องความรู้ของกามิกาเซ่เนี่ยผมก็ไม่ยอมแพ้ใคร แต่ที่ผมไปเรื่องเต้นนะครับ
เรื่องความรู้
พอแล้ว
ผมก็ไม่ยอมแพ้ใคร
มึง repeat ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย พอแล้ว
น่ารักน่ารักเอาบทนี้เอาบทนี้ด้วยเรื่องหน้าเอาบทนี้ด้วย
เอางั้นไม่เอาฟอร์มไม่เอาฟอร์มแล้วเอาคลิปนี้เลย
เอาคลิปนี้ไว้เป็น visual แรกของเรื่อง
ได้
ทำไมถึงอยากทำละครถึงผมจะเต้นเก่ง
ถึงผมจะไม่ถึงผมจะ
แต่มึงจะเต้นเก่ง
ถึงผมจะ
ไม่ประโยคนี้ไม่เกี่ยว
แต่ความไม่มันทำให้เห็นไงว่ามึงทำได้หลายอย่างว่ะ
เต้นด้วยเล่นละครด้วยความรู้กับมิกาเซ่ด้วยมึงทำได้หลายอย่างจริง
ถึง เป็นแฟนพันธุ์แท้ด้วย ใช่
คือถ้ากูตั้งใจเรียนป่านนี้กูเป็นหมอแล้ว เข้าใจไหม
เข้าใจ
แต่เอาจริงๆนะแฟนพันธุ์แท้แม่งเป็นเหมือนแบบ จุดเริ่มต้นที่ทำให้เจอปลายทาง ไกลๆของตัวเองอะไรเงี้ย
โอ้เสื้อเลยสุกเลยล่ะ
เพราะว่า ฉันเป็นแฟนคลับกับมิกาเซ่ใช่ไหมทุกคนรู้จักกับมิกาเซ่ไหมครับรู้จักเนาะ
ค่ายเพลง
ปี ฉันเกลียดที่ทุกคนยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่าย story ไว้ตอนนี้อะ
มา
ฉันน่ะตื่นขึ้นมาคืออะไร ฉันไป
เราละเอียดมาก เราตั้งแต่ตื่
ฉันไปคอนเสิร์ตกับมิกาเซ่ปี Lover Concert แล้วก็ ไปเป็นแฟนคลับเหมือนทุกคนอะแบบว่า เดินปนๆอยู่กับทุกคนไปคนเดียวด้วยเป็นเด็กม.4 ไปเดินดูคอนเสิร์ต แต่ว่าพอหลังจากไปออกรายการใช่ไหมปีถัดไปเลยที่เขาจัดคอนเสิร์ตกามิกาเซ่ The Fifth Destiny ที่พารากอนฮอลล์ ฉันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยหมายถึงว่า มีคนมาขอถ่ายรูปเยอะมากมีสื่อดึงไปสัมภาษณ์หน้า backdrop ทีมงานเอาป้าย VIP มาแขวนเอ้ยป้าย all area มาแขวนที่คออะไรเงี้ย มันเลยทำให้รู้สึกขึ้นมาว่าเอ้ยฉัน happy กับการได้อยู่ในแสงว่ะอะไรเงี้ยในตอนนั้นนะ แล้วตอนนี้ เนี่ยฉัน happy แล้วอ่ะกูใส่ตัวเองเลย รู้สึก happy กับการได้อยู่ในแสงก็เลย เริ่มเป็นนักล่าฝันแบบว่า ทำแม่งทุกอย่างเลย ร้องเพลงไป audition เป็นศิลปินไปเต้น เล่นละครเรื่องแรกเล่นม.5 ในสวนฝันผสานใจพักแด่อัคดาพิรักษ์ศิลปิน
จำเก่งมาก
เล่นที่หอ ศูน
วัฒนธรรม
ย์วัฒนธรรม
นี่
แล้วก็เล่นแผ่นดินของเรารองเท้าของพ่อนิทานหิ่งห้อยเล่นทุกปีทุกเรื่องแบบที่มีในตอนนั้นนะ เข้ามหาลัยก็เลยรู้ตัวว่าอ๋อมันเรียนหนักมาก คุณแพทขอโทษครับ ก็เลยต้องทุ่มเวลาให้กับการเรียน
เออ
นั่นก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสแบบ ได้แตะการเรียน acting จริงๆก็เลยทำให้ชี้ชัดกับตัวเองว่าเออชอบมากเลยว่ะ มันก็อาจจะโยงมาเป็นสาเหตุที่ทุกวันเนี้ยจะ30แล้วอะยังทำละครอยู่เลยอะ เชิงปริมาณด้วยซ้ำเข้าใจปะ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่อยากเล่นหลายเรื่องที่อยากเล่าแบบ เพื่อนพูด concept มาอันนึงเชี่ยดีว่ะขอเขียนแล้วทำ ได้ concept ไอเดียเพื่อนมกรามิถุนากูทำแล้วพอรู้สึกว่าอยากเล่าแล้วมันกำลัง เครื่องร้อนอะเราอะกำลังเครื่องร้อนทำ ลาดิบเหมือนกันรู้สึกว่าเอ้ยนิยายเขาดีจังอยากหยิบมาทำอยากหยิบมาเล่าอ่ะ อยากหยิบมาเล่าให้คนทั่วไปได้เห็น ทำแม่งเลยละกันอะไรเงี้ย
อืม
ทั้งที่ต้องทำงานประจำนะหมายถึงต้องมีงานอื่นด้วยเพราะทำตรงนี้ไม่มีแดก
เออ อืม คือ
แต่ก็ยังทำ
อันนี้จริงๆแบบว่าเก่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เมี่ยงทำละครหลายเรื่องด้วยซ้ำเพราะว่าสิ่งที่เก่งชอบทำคือพอเล่นละครจบเรื่องนึงมันจะประกาศไปก่อนว่าละครเรื่องต่อไปเดี๋ยวเมี่ยงจะกำกับเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวจะมี musical เดี๋ยวมีอย่างนี้กูต้องที่กูทำเนี่ยเพราะว่ามันผลักดันให้กูประกาศไปแล้ว
ประกาศไปแล้ว ฟังนะเดี๋ยววันนี้กูก็ทำ
กูเคยยืน curtain call แล้วบอกว่าเรื่องต่อไปเป็นเรื่องนี้แล้วกูก็ถามว่ากูต้องเล่นไหมมึงต้องเล่นแล้วแบบกูว่างไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันอีกที
แต่คือแต่ว่ามันเราอาจจะแซวๆแต่ว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่แบบว่าพวกกูแบบชื่นชมมากๆที่มึงแบบว่าโอเคทำทุกอย่างแล้วไม่ใช่แค่ละครนะมันทำค่ายเพลงมันสอนนู่นสอนนี่มันเป็นครูมันเป็นแบบว่านักออกแบบท่าเต้นคือแม่งทำได้ทุกอย่างคิดปุ๊บทำปั๊บอะไรเงี้ยขณะที่กูโอ้กว่าจะยุรญาตเล่นซ้อมละครซ้อมแล้ว2
ใช่
เดือนบทกูยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยแต่ว่ามึงแบบว่าแบบ อันนี้คือกูรู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่ดี
ไม่ได้จะร้องไห้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกูไม่ได้บอกว่ามึงต้องร้อง
ไม่ได้บอกไม่ว่าจะร้องไห้แต่กูอาจจะบอกว่าถึงแม้ว่าผมจะเก่งแต่ผมเก่งเรื่องเต้น
อุบาท
ผมจะ
ไปไปไป
อ๋อ
เรื่องความรู้ของกามิกาเซ่เนี่ยผมก็ไม่ยอมแพ้ใครแน่นอนแต่เรื่องเต้นนะครับ
กูชอบมากกูชอบมาก มัน
เรื่องความรู้ของกามิกาเซ่เนี่ย
น่ารักเนาะ
ผม
ผมก็ไม่ยอมแพ้ใคร
เจอกู
อะไร
แน่นอน
จะงอน
แต่คิดว่าผมจะเก่งเรื่องเต้นนะครับ
แซวไม่ได้แซวคนอื่น
แต่
เรื่อง
นะ
มันเก่งมันเก่งมันเก่ง
ความรู้ของกามิกาเซ่เนี่ยผมก็ไม่ยอมแพ้ใครแน่นอน
ถึงผมจะเก่งเรื่องเก้เรื่องเก้ง
แต่คิดว่าผมจะเก่งเรื่องเต้นนะครับ
ผม
ผมเก่งแต่เก่งเรื่องดึง
เรื่องความรู้ของกามิกาเซ่เนี่ยผมก็ไม่ยอมแพ้ใครแน่นอน
ถึงผมจะเก่งเรื่องเก้งดึงแต่ผมก็เต้นไม่แพ้กับมิกาเซ่
แต่คิดว่าผมจะเก่งเรื่องเต้นนะครับ
มันน่ารักอะขอแบบดูแบบว่าตอนที่มันแข่งด้วยได้ปะมันจะมีตอนที่เหมือน
เรื่องความรู้ของกามิกาเซ่เนี่ยผมก็ไม่ยอมแพ้ใครแน่นอน
อ๋อมันมีตอนตอบคำถามอ่ะ
แบบว่า ตอบคำถามอะ
เด็กหนุ่มผู้หลงรักการเต้น
มันแบบ
มาซ้อมเต้นเป็นประจำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่
แล้วมันเก็บท่าเต้น
น่ารักนะ
ต่างๆของมิกาเซ่เขาก็จะ
นี้ทุกเพลง
ตอนชื่อนัทตอนแรกชื่อเก่งแล้วก็กลายมาเป็นชื่อนัทแล้ว
กลายเป็น น้อย
นะแล้วก็จะเก่งนะนะ
ก็ชื่อตอนนี้ชื่อเก่งอีกรอบนึงใช่เพราะว่าเก่งเป็นคือเป็นเก่งเป็นชื่อแรก
เรื่องความรู้ของกามิกาเซ่เนี่ยผมก็
เด็กหนุ่มผู้หลงรักการเต้นเป็นชีวิตจิตใจไม่
อันนี้คืออะไร
เขาก็สามารถออกมาโชว์สเต็ปเต้นได้
อยู่ตรงนี้นะ
อันนี้คืออะไร
ยามว่างเขาก็มักจะหยิบเอาเพลงต่างๆของกามิ
ให้เป็นผมบ๊อบหน้าม้าก่อน
อะไรอันนี้คืออะไร
กาเซ่
บ๊อบหน้าม้าเก็ตยัง
เดี๋ยวนะพัด ที่เตรียมเลยอันต่อไป
น่ารักนะ
นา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 
กูไม่ยอมอายคนเดียว แน่นอนแล้วกูบอกเลยนะมึงก็ไม่อายคนเดียวหรอก
คุณบอกถ้าเกิดมึงจะเปิดคลิปนี้ใช่ไหมกูไม่ได้คนเดียวนะคะจะบอกให้เก็บเปิดคลิปนี้เปิดเลยเปิดเลยเปิดสิ
เห็นด้านนอกกันมาแล้ว ว่าเราลองให้เด็กๆทั้งสองกลุ่มมาสรุปแล้วแยกเป็นข้อๆมาเลยพี่สาว
ขออีกทีได้ไหมดูไม่ทัน
เอา
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เห็นด้านนอกกันมาแล้วได้คำตอบโอ้โหแยกเป็นข้อๆมาเลยพี่สาวว่า
มันเป็นแบบมันจะแบบว่า
เราลองให้เด็กๆทั้งสองกลุ่มมาสรุปกันอีกทีดีไหมคะว่า
ถามความเห็นเด็กให้เด็กเขาแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างนี้
ได้คำตอบว่าอย่างไรบ้างมาเริ่มที่กลุ่มสีส้มเลยค่ะได้คำถามว่าโอมจะทำอย่างไรเมื่อมีคนแปลกหน้าขอเข้าไปในบ้าน
เหมือนไหมกูหน้าเหมือนมึงอะ
ข้อหนึ่งก็คือเราต้องลองคุยถามดูก่อนว่าเขามาจากบริษัทไหนแล้วเราก็ลองโทรเช็คว่าบริษัทนี้ส่งเขามาที่บ้านเราจริงหรือเปล่าหรือเราก็อาจจะขอดูเหมือนเป็นใบอนุญาตพนักงานหรือไม่ก็แบบบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
บัตร บัตรของพนักงาน คุยถ่วงเวลาจนกว่าจะมีคนมา มีผู้ใหญ่มา
ถ้าเกิดเขาทนไม่ไหวแล้วเราก็ลองวิธีอื่นไปเรื่อยๆดูว่าแอร์เสียจริงหรือเปล่าก็คือเราต้องแบบเหมือนแต่
หลอกเขาว่าจะเข้าไปทำอะไรในบ้านแล้วก็เราก็
ใช่แล้วก็เข้าไปเรียกคนในบ้านว่าเฮ้ยมีคนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ๋ออ๋อเหรอเหรออะไร
เรียก